EP ที่ 11 แต่แล้วขันทีของพระราชาก็บอกว่า นางอาจจะจำความไม่ได้ แต่เราเคยพบกันตั้งแต่นางยังเล็กๆอยู่เลยพะยะค่ะ ทำให้ขันทีหงงงมาก องค์ชายเรียกขันทีพระราชาเข้าไปคุยต่อที่พระตำหนัก องค์ชายถามว่าท่านรู้จักครอบครัวของขันทีหงด้วยเหรอ ขันทีพระราชาพยักหน้า แล้วองค์ชายก็ฝากให้ขันทีพระราชาเป็นผู้ดูแลขันทีหง เรื่องที่นางจะอยากออกไปอยู่ข้างนอก ขันทีพระราชาตอบรับด้วยความยินดี วันต่อมาขันทีหงมาช่วยงานองค์ชายที่ห้องหนังสือ และพูดคุยหยอกล้อกับองค์ชายอย่างมีความสุข องค์ชายเอาหมึกมาจิ้มที่หน้าผาก ขันทีหงว่าสนุกไหม องค์ชายยิ้มเจือนแต่บอกว่าข้าอยากทำเครื่องหมายไว้ว่าข้าชอบเจ้ามานานแล้ว ขันทีหงจึงหยิบหมึกตรงหน้าผากด้วยความเขินอาย ขันทีพระราชาและสหายองครักษ์แอบมาพูดคุยกัน สหายองครักษ์แปลกใจที่ขันทีพระราชาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของแก๊งหน้ากาก ขันทีพระราชาจึงเล่าว่า เขารับใช้พระราชาอย่างใกล้ชิดมาถึง3พระองค์แล้ว ทุกครั้งที่เปลี่ยนการครองราชย์เขาก็หวังจะเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ต้องผิดหวังทุกครั้ง และแผ่นดินโซชอนก็ไม่สามารถพึ่งตระกูลลีได้อีกแล้ว ขันทีพระราชาถามเขาว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นจำเหตุการณ์เมื่อ10 ปีก่อนได้หรือไม่ สหายองครักษ์บอกว่านางจำอะไรไม่ได้เลย องค์ชายมาหาเด็กน้อยที่ห้องขัง และเห็นเธอนั่งร้องไห้อย่างน่าสงสาร ทำให้องค์ชายคิดถึงคำอธิษฐานของเธอที่งานโคมลอย ว่าอยากมีพระราชาที่ห่วงใยทุกสุขประชาชน เขาได้แต่เศร้าใจ องค์ชายตกใจที่ที่ประชุมเหล่าขุนนาง มีมติลงโทษเด็กหญิงอย่างรุนแรง องค์ชายจึงว่าหากจะลงโทษจริงขอให้หลักฐานมาตรวจสอบให้แน่ชัดเสียก่อน และบอกว่าหากเด็กเพียง10 ขวบทำตัวเป็นไส้ศึกกบฏได้ คนที่ควรถูกลงโทษควรเป็นพระองค์และเหล่าขุนนางมากกว่า ขณะที่พระราชากำลังจะเสวยอาหาร และมีการทดสอบการวางยาในอาหาร ก็ปรากฏว่าช้อนเงินทดสอบได้เปลี่ยนสี จึงเกิดความโกลาหลขึ้น และพระราชาก็สั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้ทันที เหล่าเสนาบดีลงมาตรวจสอบที่ห้องครัว ผู้ตรวจสอบรายงานว่ามีคนข้างนอกส่งวัตถุดิบเข้ามาในครัวด้วย และตอนนี้เขาได้หายตัวไป และเขาคือพ่อของเด็กหญิงที่ทางการจับตัวไปแล้ว ส่วนนายน้อยก็มาแอบรอองค์หญิงใหญ่ แต่เมื่อองค์หญิงใหญ่เดินมาเขาก็รีบหลบทันที องค์หญิงไดเอทอย่างหนัก จนผู้รับใช้คอยเตือนว่าให้รับประทานอาหารบ้าง เดี๋ยวจะเป็นลมไป แต่องค์หญิงพอใจในความสวยของตัวเองมาก ทันใดนั้น องค์หญิงก็มองเห็นใครบางคนแอบซ่อนอยู่ด้านหลัง องค์หญิงตกใจ และรีบเดินไปดักอยู่ข้างหน้า เมื่อนายน้อยเดินมาจ้าเอ๋กับองค์หญิงใหญ่ก็ตกใจมากเช่นกัน องค์หญิงถามว่าเจ้าเป็นใคร ด้วยความตื่นเต้นทำให้นายน้อยพูดติดอ่างทันที องค์หญิงตกใจมากรีบตะโกนให้คนช่วย และสะดุดกระโปรงตนเองล้ม นายน้อยรีบโผล่เข้าประคององค์หญิงไว้และดึงขึ้นมา ตามองตา แล้วนายน้อยก็ขาอ่อนล้มลง องค์หญิงจึงล้มทับกับนายน้อย เมื่อลุกขึ้นได้ องค์หญิงก็ตบหน้านายน้อยทันที แต่นายน้อยก็มีแต่ถามว่า เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม องค์หญิงจึงเก้อกับแววตาห่วงใยนั้น เหล่าเสนาบดีมารายงาน เรื่องการตรวจสอบเด็กผู้หญิงที่ถูกจับ เด็กน้อยเล่าว่า เธอเข้าวังมาส่งอาหารกับพ่อ ซึ่งเหล่าเสนาบดีแสดงความคิดเห็นว่า ควรรีบจับกุมมาลงโทษโดยเร็ว องค์ชายจึงอึ้งไป ด้านฝ่ายตรวจสอบก็นำกำลังไปตรวจสอบที่ห้องขันที แต่บังเอิญไปตรวจพบชุดหญิงสาวของขันทีหงเข้า อุปราชคิมมาคุยกับพระราชาว่า องค์ชายทรงอารมณ์ร้อน และยุให้องค์ชายรีบแต่งงาน เพราะอุปราชคิมได้คัดเลือกหญิงสาวที่เหมาะสมให้แล้ว ซึ่งเป็นหญิงสาวของตระกูลคิม ส่วนองค์ชายก็เฝ้าคิดถึงแต่คำสอนของเสด็จแม่ ที่อยากให้เขาเป็นพระราชาที่ห่วงใยประชาชน องค์ชายไม่สบายใจจึงถามขันทีหงว่า ถ้าสิ่งที่ข้าเห็นมันไม่ใช่ความจริง สิ่งที่ข้าคิดมันเป็นสิ่งที่ผิด ข้าควรทำอย่างไร ขันทีหงจึงปลอบใจว่า ยามที่หัวใจมีทุกข์ เราจะสงสัยในทุกสิ่ง องค์ชายมีกำลังใจและบอกว่า ถ้างั้นเจ้าต้องช่วยข้านะ องค์ชายจึงบอกให้ขันทีหงช่วยเป็นกำลังใจให้เขา ขันทีหงยิ้มแก้มปริ แล้วทั้งสองก็นั่งมองตากัน ให้หัวใจชื่นบาน ขันทีของพระราชินี เอาชุดฮันบกของขันทีหงมาให้พระราชินีดู ซึ่งพระราชินีก็บอกว่า ตอนแรกข้าคิดว่า หน้าเขาหวานเหมือนผู้หญิง แต่ถ้าอยากได้คำตอบ คงต้องตรวจสอบด้วยตนเองแล้วสินะ พระราชินีพูดอย่างมีแผนการ ขันทีหงนั่งถอนหายใจ กังวลเกี่ยวกับเรื่องการวางยาพิษในอาหารของพระราชา พอดีกับเพื่อนขันทีมีความรู้เรื่องยาพิษและสมุนไพร ขันทีหงจึงให้เขาช่วย และเมื่อไปพบกับองค์ชายและลองตรวจสอบดู เพื่อนขันทีก็บอกว่าเป็นน้ำสมุนไพรไม่ใช่ยาพิษ แล้วทุกคนจึงสงสัยว่า แล้วเหตุใดช้อนเงินจึงเปลี่ยนสีได้ล่ะ และวันต่อมาพระราชินีก็นำขันทีหงมาที่ห้อง และนำชุดฮันบกมาให้ดู ขันทีหงตกใจและวิตกมาก พระราชินีคาดคั้นว่าเป็นของเธอหรือไม่ และจะตรวจร่างกายของขันทีหงด้วยตัวเอง และสั่งให้ขันทีถอดเสื้อผ้าขันทีหงออก ขันทีหงตกใจ ขณะที่องค์ชายยืนมองพระจันทร์อยู่ที่รั้ววัง คุณหนูโชก็มาทักทาย องค์ชายว่าเจ้ากล้ามากที่มาในเวลานี้เพียงลำพัง คุณหนูโชยิ้มเบาๆและบอกว่า หม่อมฉันก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงใจกล้ามาก ไม่เกรงกลัวสิ่งใดเช่นนี้ และถามองค์ชายว่า พระองค์ไม่ชอบหม่อมฉัน เพราะกิริยาที่ไม่สุภาพ หรือหม่อมฉันทำสิ่งใดผิดไป องค์ชายมองหน้าคุณหนูโชและตอบว่า เพราะในใจของข้ามีผู้หญิงอื่นอยู่แล้ว เจ้าไม่ได้ทำสิ่งใดผิดเลย คุณหนูโชอึ้งกับคำตอบนั้น แต่ทันใดนั้น ขันทีก็วิ่งมาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่กับขันทีหงแล้ว องค์ชายตกใจและรีบผลุนผันไปทันทีโดยไม่ได้กล่าวคำลากับคุณหนูโชขันทีหงถูกพระราชินีคาดคั้นอย่างหนัก แต่แล้วองค์ชายก็เข้ามา องค์ชายถามพระราชินีว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น พระราชินีบีบคางของขันทีหงให้สะบัดไปทางองค์ชาย องค์ชายสั่งว่าเอามือนั้นออกเดี๋ยวนี้ พระราชินียิ้มอย่างมีเชิง และพูดเหน็บว่าพระองค์จะไม่ทรงหลงไหลได้อย่างไรเล่า เขาดูเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงคนอื่นซะอีก แล้วก็บอกว่าการค้นห้องพักทำให้บังเอิญพบชุดฮันบกนี้ แล้วพระองค์ก็ถูกลือไม่น้อยในวังนี้ หม่อมฉันจะช่วยไขข้อข้องใจให้เองเพคะ องค์ชายบอกว่าเชิญตามสบาย แล้วพระราชินีก็ซักฟอกขันทีหง และสั่งให้เธอถอดชุดออกเดี๋ยวนี้ ขันทีหงกลัวมาก แต่องค์ชายกลับเร่งว่าถอดเร็วๆสิ ทำตามที่พระราชินีสั่งเดี๋ยวนี้ ขันทีหงตกใจมองหน้าองค์ชาย พระราชินีก็ตกใจและแปลกใจ องค์ชายจึงพูดว่า พระนางไม่ได้สนใจว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์อยู่ กลับเรียกขันทีมาข่มเหงต่างๆนานา จะกระทำย่ำยีบริวารไปถึงเมื่อไหร่กัน แล้วตอนนี้ก็มาพิสูจน์กันเลย หากใครผิดข้าจะลงโทษอย่างสาสม พระราชินีมององค์ชายด้วยแววตาไม่ยอมแพ้ และหันไปสั่งขันทีหงให้ถอดชุดออก เมื่อขันทีหงไม่ถอด ก็เข้าไปกระชากชุดของขันทีหงจนเกือบขาด ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องบอกว่า ขันทีพระราชามาขอเข้าเฝ้า ทุกฝ่ายจึงชะงักไป ขันทีพระราชาเข้ามา พระราชินีจึงว่ามีธุระอะไรป่านนี้ ขันทีพระราชาจึงว่า การจะเปลื้องผ้าของขันทีไม่ใช่เรื่องเล็ก เพื่อไม่ให้เสื่อมเสียเกียรติของขันทีหลวง จึงโปรดจงทำตามขั้นตอน และขันทีหงผู้นี้ก็ถูกตรวจสอบแล้วโดยขันทีของพระราชินีเอง สุดท้าย พระราชินีจึงต้องปล่อยขันทีหงไปด้วยความเจ็บใจ องค์ชายพาขันทีหงมาที่ที่พัก และมองเธอด้วยความสงสาร สหายองครักษ์กลับมาห้องพอดี และเห็นภาพนั้น จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น องค์ชายบอกว่าข้าเพียงแต่อยากเก็บคนรักไว้ข้างกาย แต่ทำไมเกิดเรื่องไม่ดีอยู่เรื่อยเลย นักปราชญ์มาเข้าเฝ้าองค์ชายที่วัง แล้วก็บังเอิญเดินสวนกับขันทีหง ทั้งสองคนต่างแปลกใจที่ได้พบกันแล้วก็ดีใจมาก เพราะแท้จริงแล้ว นักปราชญ์ก็คือปู่ของขันทีหงนั่นเอง นักปราชญ์มาตรวจอาหาร ที่เคยมองว่าเป็นยาพิษ บอกว่า นี่เป็นน้ำสมุนไพร นักปราชญ์สงสัยว่า เรื่องแค่นี้หมอหลวงในวังก็น่าจะรู้ แต่เหตุใดจึงไม่ปริปากพูด องค์ชายจึงหัวเราะหึและยิ้มเยาะออกมา ด้านเสนาบดีคิม ก็นินทาองค์ชายว่า ป่านนี้คงกลัวจนตัวสั่น ที่หมอหลวงปิดปากเงียบเรื่องยาพิษ เพราะทุกคนต่างเกรงบารมีของอุปราชคิม จะได้รู้สักทีว่า วังหลวงแห่งนี้ไม่มีใครอยู่ข้างพระองค์เลยแม้แต่คนเดียว แล้วองค์ชายกับขันทีหงก็มาส่งนักปราชญ์ที่หน้าประตูวัง ก่อนจากกันขันทีหงรีบวิ่งไปหานักปราชญ์และถามถึงข่าวคราวแม่ที่พลัดพราก แต่ก็ต้องเศร้าและผิดหวัง พระราชาบอกกับองค์ชายว่างานอภิเษกต้องดำเนินต่อไป ไม่อาจยกเลิกได้ องค์ชายบอกว่าไม่อยากแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก แต่พระราชาก็บอกว่า การขึ้นเป็นพระราชาจำเป็นต้องมีอำนาจบารมี ซึ่งบุตรสาวของเสนาบดีโชเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด ที่ห้องหนังสือ ขันทีหงกำลังจัดหนังสือเข้าชั้น และคิดถึงคำพูดของหัวหน้าขันทีที่บอกว่า องค์ชายจะอภิเษกกับคุณหนูโช เพราะจะช่วยให้มีความมั่นคง บริวารขององค์ชายก็จะมีมากขึ้น ขันทีหงยืนเหม่ออยู่แบบนั้น จนไม่ได้ยินเสียงองค์ชายก้าวเข้ามา องค์ชายถามว่าเจ้าใจลอยคิดอะไรอยู่ ขันทีหงมองหน้าองค์ชาย และขอให้องค์ชายเดินไปส่งที่ที่พัก ระหว่างเดินไปด้วยกัน องค์ชายยิ้มอย่างมีความสุข ขันทีหงบอกว่า ตอนที่พระองค์เรียกหม่อมฉันว่าราโอนหม่อมฉันมีความสุขมาก องค์ชายก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเช่นกัน ขันทีหงบอกว่า แค่นี้ก็พอแล้วหม่อมฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในฐานะหญิงคนรัก แต่ความรักที่มีต่อองค์ชายก็จะไม่มีวันจางหายไป ดังนั้นจึงไม่อยากให้องค์ชายปฏิเสธงานอภิเษกอีก องค์ชายสั่งให้ขันทีหงหยุดพูด และหันหลังเดินกลับด้วยความขัดใจ ส่วนขันทีหงก็เสียใจกับความจริงและความรู้สึกที่ต้องพูดออกไป องค์ชายเฝ้าครุ่นคิด ถึงคำพูดที่บอกกับนักปราชญ์ว่า อยากให้ตามหาบ้านและแม่ให้ขันทีหง นักปราชญ์ถามว่าเหตุใดจึงห่วงใยนางนัก เพราะนางเป็นแค่ขันที องค์ชายก็บอกว่า นางเป็นขันทีมาอยู่ข้างกายข้า มาเป็นคนรักข้า นักปราชญ์บอกว่า ช่างเป็นชนชั้นที่แตกต่าง ชะตาที่ซับซ้อน ซึ่งนักปราชญ์เองก็ยินดีช่วย แต่หากความจริงบางอย่างปรากฏ และคนที่เธอเลือกไม่ใช่องค์ชาย องค์ชายก็ต้องยอมรับ แล้วตอนเช้า องค์ชายก็มาหานักปราชญ์ที่บ้านด้วยความร้อนใจ องค์ชายและขันทีหงที่แต่งชุดคุณชาย ออกมานอกวังมานั่งชมพระอาทิตย์ตกอยู่ด้วยกัน องค์ชายพูดถึงความฝัน ที่อยากจะเป็นพระราชาที่ประชาชนรัก แล้วองค์ชายก็กุมมือขันทีหงไว้ และถามขันทีหงว่า เจ้ารอข้าได้ไหม ข้าจะสร้างประเทศอย่างนั้นเพราะเจ้า และเจ้าคือราษฎรคนแรกของข้า ขันทีหงมององค์ชายด้วยความรัก แต่แล้วองค์ชายก็อดคิดถึงคำพูดนักปราชญ์ไม่ได้ว่า หากวันหนึ่งที่ราโอนพบกับแม่ และอาจจะทำให้องค์ชายตกอยู่ในอันตราย องค์ชายจึงพูดต่อว่า ถ้าหากเจ้าอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน จำเป็นต้องสละบางอย่างทิ้งไป สิ่งนั้นต้องไม่ใช่ข้า และขอคำสัญญาจากขันทีหง ขันทีหงกุมมือองค์ชายและให้คำสัญญานั้น องค์ชายดีใจและบอกขันทีหงว่า ตอนนี้คำอธิษฐานของเจ้าเป็นจริงแล้ว ข้าพบท่านแม่ของเจ้าแล้ว ขันทีหงตกใจและหันไปมองผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วทั้งสองก็โผล่เข้าหากัน ร้องไห้กอดกันด้วยความคิดถึง องค์ชายยืนมองภาพนั้นด้วยความตื้นตัน แล้ว EP 11 ก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมในคลิปต่อไปนะคะ